เป็นการเสียเวลาค่ะทุกท่าน เราจะได้เวลาพบกับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ โดยที่แขกรับเชิญท่านแรกของเรานะคะ โอ้โห เป็นแบบนัดนัดต้องพูดสมญานามเขาไม่พูดไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าพูดมาปุ๊บคือทุกคนรู้จักเลยนะคะ เราทุกคนนะคะจะเรียกท่านว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ จริงๆ แค่พูดคำนี้ทุกคนรู้เลยว่าเป็นใครแต่ว่าไม่ได้เราจะพูดแค่นี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องพูดบรรยายประวัติของท่านค่ะ เพราะว่าประวัติของท่านเนี่ยก็สุดยอดใช้ย่อยเหมือนกันค่ะ โดยวิทยากรของเราท่านนี้นะคะ ในอดีตค่ะท่านจบไม่ใช่ในอดีตสิท่านจบเออท่านจบการศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะแต่มาไม่ธรรมดาค่ะทุกคนเพราะว่าท่านนะคะมีดีกรีเป็นถึงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะทุกท่านจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ จากคณะรัฐศาสตร์มาค่ะและท่านนะคะก็ได้เข้าสู่วงการการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองค่ะ แต่ว่าท่านนะคะก็ได้ค้นพบค่ะว่าด้วยวิสัยทัศน์ของท่านค่ะ ด้วยความอยากที่จะก้าวหน้าอยากที่จะมีไลฟ์สไตล์และอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านได้ค้นพบค่ะว่าสิ่งที่ท่านกำลังพาหนะที่ท่านกำลังใช้อยู่นะคะ มันไม่ตอบโจทย์เลยค่ะ ที่ท่านจะไปให้สู่ถึงฝันของท่านนะคะ ท่านจึงได้มองหาโอกาสนะคะ ที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้น มีเวลาที่มากขึ้น แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่ท่านฝันเอาไว้ค่ะ และจนทำให้ท่านนะคะ ได้มีโอกาสมาพบกับโอกาสทางธุรกิจของ Nu Skin ค่ะ จากการที่ท่านนะคะ เปิดใจรับโอกาสทางธุรกิจของ Nu Skin ในวันนั้นค่ะ แบ่งปันโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างมากมายนะคะทำให้ปัจจุบันนะคะ ท่านสามารถพิชิตตำแหน่ง brand director ได้นะคะ และเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวนะคะ ที่มียอดติดตามในโซเชียลมากกว่า เจ็ดหมื่น คนนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะ พร้อมแล้วนิ้วชี้ค่ะ นิ้วชี้จ่อที่เลขแปดค่ะทุกท่าน นิ้วชี้จ่อที่เลขแปดนะคะ และพบกับแขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะ วิทยากรรับเชิญค่ะ brand director นะคะ คุณแนนนี่นะคะนิสายชนโคตนาถค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่นัทมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แนนนี่สาวน้อยมหัศจรรย์จ้า น้องแนนนี่คนขอไทยนะจ๊ะ ดาว TikTok สุโขทัยแนนนี่นูสกินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตื่นเต้นมาก ทุกคนตื่นเต้นเหมือนหนูไหมคะ ใครตื่นเต้นพิมพ์บอกว่าเนื้อสั่นละแม่อะคอมเมนต์มาแม่ เนื้อสั่นละแม่ เนื้อสั่นจริงหนูตื่นเต้นจริงกับนวัตกรรม Well Spa ไอ โอ ตัวใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้าไทยในเดือนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณบริษัทมากเลยนะคะที่วันนี้ให้น้องแนนนี่ได้มาแบ่งปันเนาะว่า เอ๊ะ เราเป็นใครยังไงนะเราทำธุรกิจ Nu Skin และเห็นโอกาสจาก โอ อาร์ เอส ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวหนูขอแนะนำตัว หนูขอเปิดสไลด์นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ทุกคนเลยที่พิมพ์กันเข้ามาเนาะแม่เนาะตื่นเต้นนะคะ สไลด์ขึ้นไหมคะ หน้าจอขึ้นไหมคะ พี่นัทขึ้นไหมคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
นะคะอ่ะรู้จักกันก่อนค่ะ เมื่อกี้อย่างที่พี่นัทบอกเลยหนูนะคะ จบรัฐศาสตร์ การเมืองการปกครองค่ะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรัฐศาสตร์ แต่ว่าพอเรียนจบมาเนี่ย บ้านเราอะลำบากมากค่ะ เป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่สุโขทัย แล้วก็เป็นมีคุณแม่นะคะ เลี้ยงเราคนเดียวเพราะคุณพ่อเสียตั้งแต่อายุสิบห้า เราก็เลยคิดว่าหนูจะทำอะไรดีนะที่จะหาเงินเลี้ยงแม่ได้เยอะๆอะค่ะ อาชีพแรกตอนนั้นเลยนะคะ ของหนูก็คือเป็นเซลล์ค่ะ มุ่งหน้าสู่ธุรกิจงานขายได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ชีวิตเรานะคะ เช่าบ้านสังกะสีนะคะ อยู่ที่สวรรคโลกค่ะ เดือนละพันกว่าบาท แล้วก็แม่ก็มีอาชีพเย็บผ้านะคะ ทำธุรกิจนูสกินนะ ในตอนแรกก็เริ่มต้นจากมอเตอร์ไซค์เก่าๆดีมร้อยคันเดียวเลยค่ะ ทรงพลังใส่ส้นสูงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์รอบวันโลก ไปบอกต่อโอกาสทางธุรกิจนะคะ เพื่อนเริ่มต้นตอนทำธุรกิจเนี่ยน้อยมากทั้งเพื่อนในออนไลน์นะคะ วันนี้ใครที่ฟังหนูอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจนูสกินจังแต่ connection น้อย เพื่อนน้อยนะคะ จะได้แรงบันดาลใจจากหนูเลย ตอนนั้นเริ่มต้นนะคะ เพื่อนแค่หลักร้อยเองนะคะทุกคน แต่หนูมีความเชื่อว่ามหัศจรรย์แห่งการตลาดออนไลน์ของโลกออนไลน์ มันจะพาเราไปเจอคนนะคะ ที่เราไม่รู้จักนะอีกมากมายค่ะ อันนี้คืออาชีพแรกของหนูเลยนะทุกคน หนูก็เดินสายทำงานเซลล์เป็นเซลล์เครื่องสำอางค่ะ ยืนเชียร์สินค้าพวกสกินแคร์ค่ะ ตามร้าน cosmetic ต่างๆนะคะ ภาคเหนือตอนล่างหมดเลยค่ะ ตั้งแต่สุโขทัย สุโขทัย พิษณุโลก กำแพง นครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี เขตเนี้ยค่ะ หนูก็วิ่งรถแล้วก็ไปยืนเชียร์ขายเครื่องสำอางนะคะ จนงานล่าสุดเนี่ยก็เป็นเซลล์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าขายน้ำยาทำความสะอาดค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ เป็น telesales โทรขายนะคะ อยู่ที่อ่อนนุชค่ะ อ่า แล้วจุดเริ่มต้นหนูมารู้จักธุรกิจนูสกินนะคะ เพราะแฟนหนูค่ะ แฟนหนูก็คือพี่ไอซ์คนข้างๆนะ นั่งกอดอกอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่าอยากให้แนนประสบความสำเร็จ เพราะรู้สึกว่าแนนเป็นคนดีกตัญญูแล้วก็พูดเก่ง น่าจะไปได้ไกลกว่ากว่านี้ แล้วน่าจะมีรายได้ที่มากกว่าเดือนละหมื่นกว่าบาท แต่พี่เชื่อมากๆว่าแนนมีคุณค่ามากกว่าเดือนละหมื่นกว่าบาท น้ำตาหนูไหลเลยค่ะทุกคน หนูรู้สึกว่าผู้ชายทำไมเขารักเราขนาดนี้ เขาเห็นคุณค่าในตัวเราขนาดนี้ หนูเลยถามเขาว่า แล้วหนูจะไปทำอะไร อาชีพเสริมของหนูเนี่ยคือการเป็นแม่ค้าออนไลน์ควบคู่กับงานเซลล์งานประจำใช่ไหมคะ ตอนนั้นอะรายได้มันไม่ตอบโจทย์เงินเดือนหมื่นกว่าบาท ค่าคอมถ้าเต็มที่เนี่ยก็ไม่เกิน สองถึงสามหมื่นค่ะ แล้วที่สำคัญงานเซลล์ล่าสุดที่หนูขายน้ำยาความสะอาดอยู่แถวอ่อนนุชอะค่ะ หนูได้หยุดงานอะเดือนละแค่หนึ่งวันเองที่จะได้กลับบ้านต่างจังหวัดสุโขทัยนั่งรถทัวร์กลับก็หมดวันแล้วอะค่ะ หนูก็รู้สึกว่าหนูจะทำงานอะไร หนูจะหารายได้ตรงไหนที่จะได้เงินเยอะๆกลับไปอยู่กับแม่ได้ แล้วก็มีเงินที่มากพอ มีเวลาที่มากพอนะคะ แฟนก็เลยบอกว่าไปกับหารุ่นพี่ดีกว่า เจ็ดมิถุนายนสองพันสิบเจ็ดค่ะเป็นครั้งแรกที่หนูได้เข้าไปที่จามจุรีสแควร์นะคะแล้วก็แฟนเนี่ยพาไปหารุ่นพี่ค่ะคือพี่มินชายแล้วก็ไปเจอกับพี่มินหญิงแฟนพี่มินชายพี่สองคนนี้เป็นคนเป็นคนภาคเหนือเราก็อยู่สุโขทัยแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงแบบจังหวัดใกล้ๆกันแล้วเขาก็เปิดโอกาสทางธุรกิจไปที่ศูนย์หนูก็ตื่นเต้นว่าทำไมคนนูสกินถึงสวยสดใสทรงพลังนะคะอยากมีชีวิตแบบทุกพี่เขาบ้างจังหนูเห็นโอกาสค่ะพี่ๆคะหนูก็ตัดสินใจเลยค่ะทำธุรกิจเลยค่ะยังไม่ได้มีทุนเยอะนะคะก็เริ่มต้นจากแบบเป็นลูกค้าเป็นลูกค้าเสร็จนะคะก็มาเปิด ageLOC นะคะไปใช้แต่สิ่งที่หนูทำเนี่ยหนูทำทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เอาชนิดที่ว่าคือไปเดินตลาดนัดไหนอะแม่ลูมิสปาต้องแบบประกบอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะแม่เจอใครปุ๊บจกขึ้นมาค่ะขอ test กลางตลาดหนูเป็นอย่างนั้นเลยนะคะออนไลน์ก็ทำค่ะก็โพสต์ก็รีวิวนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ ตั้งตัวตรงใส่รองเท้าส้นสูงไปสปอนเซอร์คนรอบตำบลเลยค่ะคือก็คือมั่นใจก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้เอาตัวเองไปคุยนะแต่เราเอาธุรกิจ global brand ระดับ Nu Skin Enterprise ไปคุยเออหนูก็มั่นใจก็ทำออนไลน์ด้วยออฟไลน์ด้วยนะคะแล้วก็ออกมาไลฟ์ออกมาตั้งกล้องนะคะ ที่ปรึกษาก็แสนดีมากๆค่ะก็ออกมาทำเป็นเพื่อนเรานะเราได้ทำออนไลน์ได้ออกมาสร้างตัวตนตรงนี้แหละค่ะทำให้คนเริ่มรู้จักหนูนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะน้องแนนนี่ออกกล้องบ่อยจังอะไรดีเครื่องมืออะไร gadget อะไรอยากใช้อยากซื้อนะคะทำให้เราเกิดรายได้จากการที่เราอะพาตัวเองออกมาอยู่บนโซเชียลบ่อยๆแล้วก็เริ่มขายได้เริ่มเริ่มขายได้แล้วก็เอารีวิวของเราเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะหนูก็รีวิวเลยค่ะแม่เอาหน้าตัวเองรีวิวกินใช้แบบนักธุรกิจค่ะตัวไหนเราก็ต้องมีแม่ ตอนแรกงบยังไม่ค่อยเยอะก็ค่อยๆซื้อตัวนั้นเพิ่มเติมมาอันนี้หมดซื้ออันนี้ซื้ออันนี้รีวิวแล้วก็คนเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยทำไมน้องคนนี้แบบสวยขึ้นจังอะพอสวยขึ้นเป็นไงแม่รายได้มันเข้าเออรายได้มันเข้ามีพลังมีรายได้เข้าปุ๊บคนก็แบบว่าอยากอยากให้น้องแนนสอนบ้างการเกิดทีมเริ่มเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่นาทีที่เราเริ่มมีผลลัพธ์หนูก็ไม่หยุดค่ะทำธุรกิจมาปีนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดออกกล้องทุกวันไม่มีวันไหนนะคะที่ไม่ได้โพสต์นูสกินค่ะไม่ได้มีวันไหนนะคะที่ไม่ได้มีเรื่องราวของนูสกินอยู่บนฟีดบน Facebook นะคะทำแบบนี้มาตลอดเจ็ดปี ก็เริ่มเกิดทีมงานค่ะตอนแรกคิดว่าเราจะไปสอนใครได้แม่เราจะไปสอนใครได้แต่ความเป็นครูมันเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งได้แล้วค่ะแล้วทำสำเร็จแล้วหนึ่งเรื่องคนเขาก็จะมาถามว่าทำยังไงบ้างน้องแนนสอนพี่หน่อยโอ๊ย ธุรกิจนี้แค่เราเป็นก่อนแล้วเราสามารถบอกต่อคนที่เขามากับเราก็เกิดรายได้แล้วก็ได้ค่าแบบลิขสิทธิ์เป็นชายปังมากลดค่ะไปต่อค่ะ สิ่งหนึ่งที่หนูได้มาจากธุรกิจนูสกินนะคะ นั่นก็คือโจทย์แรกเลยรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะแล้วก็เวลามากขึ้นหนูอะตัดสินใจนะคะ ลาออกจากการประจำตั้งแต่หนูทำนูสกินได้สามเดือนแรกแล้วค่ะแม่สามเดือนแรกหนูลาออกเลยค่ะทั้งที่ตอนนั้นอะรายได้นูสกินก็ยังไม่ได้เท่ากับงานประจำเลยนะคะแต่หนูอะแค่รู้สึกว่าถ้าเรามาตั้งใจกับธุรกิจ แบบนี้ที่ธุรกิจที่เราที่เราฝันเป็นที่มันจะให้ปลายทางที่เราอยากได้ได้อะค่ะแล้วก็ใส่แบบเต็มที่สุดแรงเลยนะคะมันก็ต้องเป็นวันของเราสักวันหนึ่งเหมือนรุ่นพี่หลายๆคนที่อยู่ในธุรกิจนูสกินแล้ววันที่ลาออกเนี่ยจริงๆแม่ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะทุกคนเพราะเราอยากให้เรามีงานประจำเงินประจำเงินมั่นคงในแต่ละเดือนอยู่แต่หนูอะก็รู้สึกว่าหนูทำได้หนูเชื่อว่าหนูทำได้ค่ะหนูออกมาแล้วหลังจากนั้นนะคะหนูก็ตั้งใจทำธุรกิจนูสกินนะคะเป็น บี อาร์ มาตลอดนะคะเป็น บี อาร์ มาตลอดรายได้มากขึ้นได้ใช้เวลากับแม่มากขึ้นออกไปใช้ชีวิตกับแม่แม่อยากไปไหนไปได้เลยคือเดือนนึงอ่ะวันพระสี่หนอ่ะไปทุกวันพระอ่ะที่ต้องตื่นเช้าไปทำบุญกับแม่อ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราเราได้ใช้เวลากับคนที่เรารักเราได้อยู่กับเขาเราได้ เราได้เต็มที่กับเขามันมากกว่าเรื่องของเงินแต่มันคืออิสระในเรื่องเวลาที่เราสามารถจะจัดการตัวเองได้ไงค่ะแล้วแม่ก็ปลื้มมากนะคะแล้วยิ่งพอเราเก่งออนไลน์เพราะเราอยู่ในในระบบอยู่ในทีมใช่ไหมคะเราก็จะฝึกฝนทักษะด้านนี้ให้เก่งอะค่ะพอเราเก่งแล้วเป็นไงคะความสามารถของเราอะค่ะเราก็ออกมารีวิวสินค้านูสกินออกมาสร้างรายได้จนแบบหนูทำแบบออร์แกนิกเลยนะคะหนูไม่ได้ยิงโฆษณาเนาะตอนต้นหนูไม่มีเงินทุนหนูก็คือแบบทำออร์แกนิกยอดวิวไปถึงแบบหลักหลักล้านวิวรีวิวอะไรรีวิวกับข้าวกับปลา tie-in วิตามินอาหารเสริมนูสกินรีวิวสกินแคร์อะไรหนูขายได้จากการที่มีแบบคนติดตามนะคะหนูก็เปิดช่องเป็นภาษาสุโขทัยแนนนี่คนโขทัยนะคะแล้วก็ช่อง Facebook ว่าแนนนี่รีวิวเก่งค่ะไม่ได้รถเก่งนะคะเก่งที่แปลว่าเก่งอะค่ะ <laughs> หนูเปิดช่องรีวิวเป็นสำเนียงสุโขทัยแล้วคนก็แบบชอบเรา เอฟ ซี เรานะคะก็เกิดขึ้นรายได้มากขึ้นนะคะงาน Success ปีที่แล้วเนี่ยได้ขึ้นไปจอยบนเวทีนะคะก็พาแม่ๆไปด้วยเขาก็ปลื้มมากๆว่าสิ่งที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรามาตั้งแต่แรกแต่ว่าวันนี้เขาได้ลูกเขากลับมาอยู่ด้วยได้เวลาได้ความสุขในชีวิตที่ได้แบบไปกินไปเที่ยวด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วแม่ก็เป็นดาว TikTok ไปอีกคนแล้วนะคะตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่าเต็มที่เลยลูก ลูอาเวลสปาไอโอจะออกมาใช่ไหมเอามาให้แม่ก่อนเลยนะเดี๋ยวแม่จะไปขายเพื่อนช่วยด้วยจะไปขาย เอฟ ซี นะคะของแม่แม่เพิ่มด้วยนะคะเราก็ได้ recruit แม่เราไปในตัวนะคะอ่ะทีนี้พอมาถึงความประทับใจค่ะของของ โอ อาร์ เอส เนี่ยหนูไม่เคยลืมเลยหนูมี โอ อาร์ เอส แรกนะคะที่เกิดขึ้นนะคะตอนนั้นของหนูเนี่ยเป็นลูมิสปานะคะลูมิสปาภาพมันแตกหน่อยนะคะแม่ตอนนั้นคือกล้องแบบ <laughs> กล้องเบลอร์มากค่ะกล้องแบบงบน้อยกล้องแตกเลนแตกนะคะแต่ใจสู้อยากทำธุรกิจทำได้ประมาณห้าเดือนตอนนั้นอะแล้ว โอ อาร์ เอส แรกของแม่แม่พี่ๆคืออะไรกันคะพิมพ์บอกหนูหน่อยได้ไหมคะ โอ อาร์ เอส แรกของเราคืออะไรอะหนูอยากรู้อะลองพิมพ์มาให้ในแชทหน่อยแต่ โอ อาร์ เอส แรกในชีวิตของหนูอะคือเครื่องล้างหน้าลูมิสปา สองพันสิบเจ็ด พฤศจิกายนหนูจำได้ไม่ลืมเลย ตอนนั้นน่ะได้โควต้ามาหนูจะขายได้ประมาณเก้าเครื่อง แต่ที่เห็นถ่ายรูปแบบนี้คือหนูไปขอถ่ายรูปกับสินค้าของที่ปรึกษาของพี่มินหญิงพี่มินชายของของพี่ๆอะค่ะ เพราะเราอยากเป็นคนที่แบบมารับของทีละเป็นร้อยเครื่อง ศูนย์แตกถ่ายรูปกระเจิง ตอนนั้นขายได้เก้าเครื่อง แต่ Energy เป็นไงคะ Energy Energy คือแบบว่าโอ้ยหนักมาก คือคือเยอะมากสำหรับหนู คือชีวิตหนูไม่เคยขายสินค้า ตอนนั้นเปิดตัวมา หมื่นเก้าร้อย ดูมิสปา หนูขายสินค้าเซ็ตหมื่นอะได้เป็นเก้าชิ้นสิบชิ้นอะอู้มันทำไมลดทำไมสินค้าธุรกิจมันขายดีขายง่าย ไม่เห็นเหมือนที่คนบอกเลยว่าขายยาก ตอนตอนตอนทำธุรกิจใหม่ๆ เป็นนำเสนอยาสีฟันหลอดละสามร้อยเก้าสิบ คนบอกแพง แต่พอเรามาเห็นตัวอย่างเห็นเสพตัวอย่างคนในศูนย์จามจุรีสแควร์คนลูมิสปากันทีละสิบเครื่องร้อยเครื่องอุ้ยคนกันมารอกันแต่ตีสี่เฮ้ยพี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นพูดเลย เศรษฐกิจมันดีมากแล้วก็สินค้ามันแจ๋วมากที่มันเปิดใจคนอยู่นะคะคนพิมพ์มานะ โอ อาร์ เอส คืออะไรใช่ไหม โอ อาร์ เอส แรกใช่ไหมคะของเราเนี่ยเป็นเครื่องล้างหน้าค่ะมันก็ตื่นเต้นมาก แล้วมันก็เลยเป็นความทรงจำที่ดีว่าโหทุกทุกครั้งของการที่มี โอ อาร์ เอส นั่นคือโอกาสในการเติบโตและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเลย เพราะว่าวันนั้นหนูเห็นภาพว่าเครื่องล้างหน้าลูมิสปาเข้ามาในเมืองไทยอะการล้างหน้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และชีวิตเราและสถานะทางการเงินเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หนูก็ตั้งใจว่าสาธุปฏิญาณตนถ้า โอ เอส อะไรเกิดขึ้นมาจะเกาะติดขอบบริษัท และก็จะออกไปนำเสนอสปอนเซอร์คนแบบจัดเต็มเลยนะคะ จนมาถึง Well Spa ไอ โอ นวัตกรรมล่าสุดนะคะที่ออกมาความประทับใจแรกก็คือหนูก็ไปเลยค่ะ บริษัทเขาเปิดรอบให้เรา test แล้วก็ไปแม่ แล้วก็ไปค่ะพกขากางเกงเริ่มจากเอาเอาน่องน่องน่ารักของเราก่อนเลยค่ะ หนูมีปัญหาคือเส้นเลือดขอดที่ขาเยอะมาก เดินเยอะค่ะ แม่ก็คิดดูใส่ส้นสูงสูงมากขี่มอเตอร์ไซค์แม่เกงมันเกรงมันเกงน่อง มันเกงกล้ามแม่ <laughs> แล้วน่องมันโป่งค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่า เอ้ย มันมันเป็นยังไงมันมันเจ็บปวดจนชินอะแม่ จนพอเวลสปามา หนูก็บอกบริษัทว่าหนูขอลองเนาะเขาให้ถูเป็นแบบขดหอยเข้าตัว จากตั้งแต่ข้อตะตุ่มมาแม่ ไล่ขึ้นมาจนหัวเข่าใช่ไหมคะ หนูก็ไล่ไล่มาวางเบาๆ มันยังไม่ได้ลงน้ำหนักอะไรแม่ ค่อยๆวนวนวน มันผ่อนคลาย ความรู้สึกมันแบบว่า ปกติเวลาหนูไปนวดแม่คำว่าไปนวดตามร้านสปาชอบมาก แต่เราก็จะกะจะไปผ่อนคลายหลับสบาย แต่ไปร้านนวดไม่เคยได้หลับ จริงไหมคะใครรู้สึกว่าหนูไปร้านนวดไม่เอาอะไรมาหลับ พี่จ๋าพ่อจ๋าเอาอะไรมาหลับจ๋ามันจะมีแต่ความรู้สึกแบบ โอ้ย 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 คือแม่คือเขาจะเค้นไงแม่เขาจะแก้อาการช่วยเราไหมแม่ มันจะมันจะหน่วงอะคือมันเจ็บปวดไปหมดนะเอเอมันมันรู้สึกดีตรงที่มันนวดผ่อนคลายมันจะโอ้ยอะอะโอ้ยเท้าขึ้นฟ้ามือขึ้นหน้ายูหน้ายี่ไปหมด แต่เวลสปามันไม่ต้องลงน้ำหนักขนาดนั้น วางเบาๆ นวดตาม step ที่ทางบริษัทเขาบอกเลยค่ะฮึบฮับ ไอ้ที่น่องเราโป่งๆไอ้ที่เราปวดปวดตึงๆอะแม่มันคลายมันเบาเดินกลับบ้านมาแล้วทำข้างเดียวเดินขากระเพกไปข้างเดียวเพราะว่ามันไม่ balance ถ้าทำสองข้างดีแต่เวลา test มีแป๊บเดียวไม่เกินสิบนาทีเราเลยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหนึ่งหน้าตาไม่ยุ่ยยี่ไม่ต้องเจ็บปวดอดโอยทรมาน ถ้าเรามีติดบ้านไว้แม่ คนเดินเยอะยืนเยอะเส้นเลือดขอดปวดแข้งปวดขาอย่างหนูเนี่ยควางเบาๆแล้วก็กระตุ้นไปไปแม่นวดไปฟินไปฟินไปเฮ้ย เฮ้ยดีของมันต้องมีหนูคิดแค่นี้เลยนะยังไม่รู้จะขายใครขายตัวเองได้ก่อนเฮ้ยดีดีประทับใจค่ะเอ็กโปอะไรมีแม่พาตัวเองไปหนูนะขับรถจากสุโขทัยไปกรุงเทพอยู่สุโขทัยตอนนี้อยู่สุโขทัย ไปกรุงเทพอยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้จับได้ test ได้ลองได้ถ่ายรูปตื่นเต้นเอาตัวเองเข้าไปประทับใจมากเพราะใช้ครั้งแรกแล้วประทับใจต้องมีครั้งต่อไปประทับใจสองต่อไปอีกประทับใจบริษัท บริษัทสุดยอดไหมคะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกสินค้าอะไรดีๆมาสักตัวหนึ่งการที่เราสร้างอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังเนี่ยเราต้องใช้เงินเยอะมากแล้วเขาจะมากับเราไหมถ้าสินค้าเราไม่ได้เจ๋งและมีคุณภาพขนาดนั้นบริษัทเชิญพี่แคนอติรุธนี่คนโรงเรียนเดียวกับพี่ไอซ์เลยนะทำรหัสคู่กับคุณไอซ์แคนไฟพี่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 แคนเนี่ยเป็นคนสวรรคโลกเป็นคนสุโขทัยนะคะอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ในสองปี รู้สึกว่าเขาไม่รีวิวอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคนเนี้ยคนสุโขทัยจะรู้กันคนนี้ไม่ได้รับรีวิวอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยถ้าไม่ดีจริงพี่แคนไม่เอาพี่แคนไม่รับเลยเพราะว่าเขาเป็นเดอะสตาร์มาก่อนแล้วก็มาเป็นผู้ประกาศข่าวเรื่องเล่าเช้านี้บริษัทไปเอาเข้ามาได้ยังไงอะไปเชิญพี่แคนมารีวิวได้ไงรู้สึกว่าบริษัทแบบ ทำการตลาดช่วยเรามากนะคะล่าสุดคุณตู่ซาวติสลดมากนี่เขาก็ไม่ได้รีวิวอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยบริษัทก็จัด influ ลดลดช่ำๆแม่มารีวิวช่วยเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบดีอะทำให้คนได้รู้จักนวัตกรรมเจ๋งๆแบบนี้แล้วเราทำตลาดง่ายไหมคะง่ายพิมพ์ง่ายมาก ง่ายพิมพ์ง่ายมากนะคะเออพิมพ์กันเข้ามานะคะและวันนี้ก่อนที่หนูจะไป หนูอยากจะฝากเทคนิคการทำตลาด Wellspa ไอ โอ มาให้พ่อจ๋า แม่จ๋าทุกคนในซูมวันนี้นะคะใครอยากได้พิมพ์ว่าหนูจัดมา พิมพ์หนูจัดมาแม่หนูจะได้รู้ว่ายังอยู่กับหนูไหมนะ นะแม่นะหนูจัดมาเทคนิควันนี้อุ้ยเลิศน่ารัก I love you ทุกคนค่ะ so much very much ค่ะเทคนิคการทำตลาด Wellspa ไอ โอ วันนี้หนูให้อยู่สามขอแน่ สามขอแม่สไลด์มาค่ะสามขอ แม่ดูขอแรกขอแรกคือหนึ่งเข้าอีเวนต์ฮะ เข้าร่วมทุกกิจกรรมของบริษัท บริษัทจัดอะไรคะแม่มีเอ็กโปไปค่ะมีงาน test อะไรนี่หนูจะ save ตารางไว้ในอกในในใจหนู บริษัทมีตารางอะไร save ไว้ในใจ ล็อกเวลา อ่ะหกมีนาเนี่ยไม่พลาดละต้องไปเจอกันนะจ๊ะที่จามจุรีสแควร์นะจ๊ะแม่จ๋าหนูก็มองละวันไหนบ้างที่เขาจะเปิด test และจะไม่ไปคนเดียวเราจะต้องพาผู้มุ่งหวังไป test เครื่องเวลสปากับเราด้วยเข้าอีเวนต์ค่ะ บริษัทช่วยเราเยอะมากนี่คือกิจกรรมที่จะทำให้เราเกิดยอดขายและองค์กรที่เติบโต หนึ่งขอแล้วนะสองแม่เข้าเรื่อง เข้าเรื่องเข้าเรื่องคือบางคนเข้าอีเวนต์แต่ลืมเข้าเรื่องลืมบอกเล่าเรื่องราวของ Well Spa ไอ โอ บอกได้แบบไหนบ้างออนไลน์ได้ออฟไลน์ได้แม่อย่างหนูเนี่ยหนูก็แชทแบบเรียบง่ายใครที่เป็นลูกคงลูกค้ากันนะจ๊ะแม่จ๋าแชทส่งไปเลยค่ะเขาถามว่าน้องแนนเครื่องนวดมีขายยังคะ น้ำตาเราปริ่มคอเบ้าแล้วนะเราแบบใจเรามาแล้วนะแต่หนูส่วนใหญ่หนูจะส่งข้อความเสียงเพราะว่าพิมพ์บางทีมัน monotone บางในบางอย่างเนาะลูกค้าบางคนเขาแบบต้องการข้อมูลแล้วก็ส่งข้อความเสียงแบบตื่นเต้นว่ามันจะมาเมื่อไหร่ต้องจองเท่าไหร่นะคะเครื่องเดียวไม่พอนะคะเอาไปสักห้าเลยไหมคะเราก็ว่าไปแม่แล้วแต่แล้วแต่สไตล์เลยค่ะแล้วก็ส่งแชทส่งแชทบอกไปก่อนเอาสื่อบริษัทเอาคลิปบริษัทอะไร ส่งไปก่อนเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องเข้าแชทนะจ๊ะและบนโซบน feed อะเราต้องไม่แผ่วนะเราต้องไม่แผ่วนะคะประกาศโฆษณาค่ะบอกเขามีของดีเหมือนเราเราเป็นประธานบริษัทแม่หนูรู้สึกว่าหนูทำธุรกิจนูสกินธุรกิจของหนูเราเป็นประธานบริษัทวันนี้เราจะ grand opening เปิดตัวสินค้าใหม่เออฉ่ำมะมันฉ่ำมากเราต้องบอกเล่าเรื่องไหมว่าเอ้ยของเรามีดียังไงไป test ไปลองลงคลิปลงอะไรรีวิวหนูทำคอนเทนต์ตลอดเขาจะได้รู้ว่าบริษัทแนนนี่นูสกินเนี่ยกำลังเปิดตัวสินค้าใหม่ คนไทยคนแรกๆที่จะได้ใช้ต้องเป็นหนึ่งในเพื่อนใน Facebook หนูแน่นอนเนี่ยนะคะและขอที่สาม เข้าถึงอ่างานเข้าถึงแม่เข้าพบลูกค้าบางทีเราอยู่บนธุรกิจออนไลน์จนบางครั้งเราอาจจะลืมแม่ลืมว่าอะไรคะลืมว่าเราทำออฟไลน์ได้ลืมว่าเฮ้ยจริงๆเราไปพบเจอลูกค้าได้เรานัดรวมกลุ่มกันสามคนห้าคนได้ค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคนสุโขทัยรู้จักนูสกินน้อยมาก น้อยมากๆน้อยน้อยเลย เฮ้ยเราทำยังไงดีนะอยากจะพบลูกค้าเอาก็จากทีมเราก่อนนี่แหละในจังหวัดในตำบลเล็กๆแม่ รวมค่ะคาเฟ่เมซอนค่ะเปิดเลยค่ะมาค่ะนำเสนอสินค้าคุยกันเลยค่ะพาเพื่อนมาสามคนห้าคนเจ็ดคนค่ะเล่าเรื่องสินค้านูสกินให้เขาฟังหนูไม่มีเครื่องนะเพราะยังไม่ได้มีใครใช้จะได้ใช้พร้อมกันเดือนหน้าเรามีโบรชัวร์ซื้อจากบริษัทไปแม่สี่สิบบาทหนูก็ เอาไปเปิดเอาไปกางขึ้นจอแอปเวล่ามันจะเชื่อมต่อกับแอปได้อะไรเราไปตื่นเต้นกับคนในบ้านเราเลยแม่กับคนในพื้นที่เราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยของมันต้องมีต้องมัดจำไหมคะต้องต้องจองไหมคะต้องยังไงคะตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าของดีมากๆแล้วเราอยากให้คนไทยได้ใช้เราได้เกิดรายได้และเปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับนูสกินไปกับพวกเรา ใครว่าสุดเจ๋งพิมพ์เจ๋งอ่ะ ว่าเจ๋งอ่ะนะคะนี่ก็คือสามขอที่หนูอยากฝากไว้นะคะนะคะราคาดีมากๆนะราคาดีมากๆหนูบอกเขาเลยว่าหนูบอกเปิดเลย หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าตัดสินใจและก็จองนะยื่นสิทธิ์จองสมัครกันนี้นะจ่ายแค่ หมื่นสองพันสี่ร้อย คุ้มมากๆเพราะนี่หนูจะใช้เป็นเครื่องมือและมือจับในการ go to อัมสเตอร์ดัมยกแก๊งยกกวนยกทีมค่ะไหนใครจะไปอัมสเตอร์ดัมด้วยการพิมพ์ว่าอัมสเตอร์ดัมเจอกันอ่า อัมสเตอร์ดัมเจอกันแม่แม่พิมพ์ว่าอัมสเตอร์ดัมเจอกันนะคะหนูตั้งอกตั้งใจเลยว่า สิบเอ็ด มีนาคมนี้รอบแรก อี พี ได้ก่อนเราจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวทำตลาดแล้วพาทีมเราค่ะ Go อัมสเตอร์ดัมด้วยกันนะคะเป็นมือจับที่ดีแล้วก็ขอบคุณเตรียม qualify อัมสเตอร์ดัมเดือนหนึ่งแนนนี่สาวน้อยมหัศจรรย์ I Can Fly เรียบร้อยแล้วนะคะและจะจบได้ไวที่สุดเพราะเวลสปาจะเข้ามาช่วยชีวิตพวกเราและองค์กรของเราแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ไปอัมสเตอร์ดัมด้วยกันนะคะด้วยมือจับที่ดีที่สุด โอ อาร์ เอส แบบนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ยอดเลยค่ะเป็นแปดให้กับคุณแนนนี่นะคะโอ้โหแค่คนแรกนะคะพลังยังมาขนาดนี้เลยนะคะแปดแปดรัวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับแขกรับเชิญท่านแรกของเรานะคะ brand director คุณแนนนี่นะคะสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะคุณแนนนี่นิสาชนโคตนาถค่ะอย่างที่คุณแนนนี่บอกเลยนะคะว่าอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะต้องมีนะคะนั่นก็คือแรงใจค่ะทุกคนเราจะต้องมีแรงใจที่มุ่งมั่นนะคะเราจะต้องตั้งใจแล้วก็ต้องตั้งเป้าให้แน่วแน่นะคะแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ค่ะวันนี้นะคะความสำเร็จมันอาจจะยังมาไม่ถึงแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ตั้งใจในวันนี้แล้วก็ความสำเร็จมันไม่มีทางมาถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นแรงใจนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะแล้วก็ถ้าเราเชื่อเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เชื่อมั่นในสินค้านะคะต่อให้เราจะยังไม่ได้มีมันอยู่ในมือทุกคนแต่เราเชื่อว่ามันดีเราเชื่อว่ามันทำได้เราเชื่อว่ามันสามารถพาเราไปถึงฝันพาเราไปถึงเป้าหมายของเราได้เราก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะช่องทางทางโซเชียลนะคะใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะคะสร้างตัวตนขึ้นมาใช้หน้าเราเป็นหน้าร้านนะคะและสามขอที่คุณแนนนี่แนะนำค่ะเข้าอีเวนต์นะคะเข้าเรื่องแล้วก็เข้าถึงนะคะทุกคนสามารถจำ trick นี้ไปใช้ได้เลยนั่นเองค่ะมาต่อกันเลยค่ะโอ้โหพลังงานกำลังมานะคะกำลังตื่นเต้นเลยแขกรับเชิญท่านที่สองบอกเลยว่าตื่นเต้นไม่แพ้